ใบสั่งยาที่ แปด นะครับ ก็เช่นเคยครับ โจทย์ให้อะไรมาดูก่อนดูข้อมูลผู้ป่วยก่อนนะครับ ว่าข้อมูลผู้ป่วยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้สิทธิประกันสังคมอ่าประกันสังคมเพิ่งเคยเห็นเคสนี้เป็นเคสแรกนะครับ ประกันสังคมมีประวัติการแพ้ยามาให้ด้วยมีแพ้เซฟาเล็กซิน เซฟาเล็กซินก็เป็นยาในกลุ่มเซฟาโลสปอรินเหมือนกันแล้วก็มี เอช ซี ที แซด ซึ่งตัวเต็มก็คือ ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์ อาจารย์ไม่พูดซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูใบสั่งยาที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นยาที่มีโครงสร้างเป็นซัลฟา เซฟาโลสปอรินเราก็รู้แล้วว่าเป็นยาในกลุ่มโครงสร้างที่เป็นเบต้าแลคแทมนะครับ เบต้าแลคแทม ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ในการยับยั้งการสร้าง cell wall ผนังเซลล์ของเชื้อนี่แหละนะครับ โอเค ทีนี้นี่คือเงื่อนไขโจทย์กำหนดให้มา เอาพักไว้ก่อนพามาดูใบสั่งยาก่อนนะครับ บรรทัดที่หนึ่งมี C X R อันนี้ก็เป็น chest X-ray ครับ ก็คืออการฉายภาพรังสีตรงบริเวณทรวงอกนะครับ ซี บี ซี ก็คือตรวจเลือดแบบสมบูรณ์ก็นับเลยทั้งเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง แล้วก็เกล็ดเลือด Sputum culture culture คือการเพาะเชื้อ Sputum ก็คือเสมหะ ก็คือเอาสั่งเอาเสมหะผู้ป่วยไปเพาะเชื้อดูว่ามีเชื้อขึ้นไหม มีเอ็กซเรย์บริเวณทรวงอกดูซิว่าเฮ้ยมีการติดเชื้อที่ปอดไหมประมาณนั้นนะครับ ทางเดินหายใจไหมครับตรวจ ซี บี ซี ดูซิเม็ดเลือดขาวขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าขึ้นก็อาจมีการติดเชื้อก็ช่วยในการวินิจฉัยของแพทย์ ให้พวกเราคุ้นกับค่าแลบด้วยนะครับอ่ะไปดูไปดูยาต่อมาดูยาครับ ยาก็จะมีอะไรก็คืออันนี้คือตัว R นะครับ U L I D ลูลิดนะครับสามร้อยมิลลิกรัมรับประทานหนึ่งคูณสองนะครับจ่ายยี่สิบเมตรนะครับลูลิดเป็นชื่อทางการค้าครับ ชื่อสามัญทางยาก็คือล็อกซิโทรไมซินครับ แต่เรามีในขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีการกินเป็นสองคูณสองแล้วก็ต้องจ่ายอ่าอันนี้ต้องจ่ายเป็นสี่สิบเม็ดอย่างนี้ ตัวที่สองครับ มี L O R A T A D I N E ลอราตาดีนนะครับ ก็รับประทานหนึ่งคูณหนึ่ง โอเคนะครับ <coughs> ก็จ่ายในขนาด สิบ มิลลิกรัม ก็ให้ไป สิบ เม็ด เรามีไหมลอราตาดีน มี นี่ไงลอราตาดีน ก็มีใน สิบ มิลลิกรัม ก็จ่าย สิบ เม็ดตามที่หมอสั่ง เอ่อ ลูริด ล็อกซิโทไมซิน คืออะไร ก็ล็อกซิโทไมซิน ก็เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนี่แหละ ที่อยู่ในกลุ่มแมคโครไลด์ใช่ไหมครับ ส่วนลอราตาดีนก็เป็นแอนตี้ฮิสตามีนชนิดง่วงน้อย ชนิดไม่ง่วงก็ได้ ง่วงน้อย ง่วงน้อย แต่ว่าคำว่าง่วงน้อยอาจจะถูกมากกว่าครับ ตัวต่อมาครับก็คือ M T U S S I S M ถ้าซีดมันก็คือ brown mixture ครับ แปลเป็นไทยก็คือยาแก้น้ำดำนั่นแหละนะครับ brown mixture ก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ไง ตัวนี้ไง นะครับ <coughs> ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ครับ อ๋อ brown mixture กินไง ส่วนใหญ่ก็หมอก็จะชอบให้จิบเวลาไอนะครับ ตัวต่อมาครับ T A M I F L U Tamiflu เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมนะครับ Tamiflu เป็นชื่อทางการค้าครับ ครับ รับประทาน หนึ่งคูณสอง พี ซี Tamiflu ชื่อทางการค้า ชื่อสามัญทางยาก็คือตัวนี้ครับ โอเซลทามิเวียครับ ก็ในขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมเหมือนกัน ก็กินหนึ่งคูณสองเหมือนเดิม จ่าย สิบ เม็ดนะครับ ยาตัวนี้ต้องกินติดต่อกัน ห้า วันนะครับ เป็นยาต้านไวรัสรักษาไวรัสของไข้หวัดใหญ่ แต่ว่าส่วนใหญ่เราเอามาใช้ในการรักษาพวกไว้ไข้หวัดนก หรือไม่ก็ทุกวันนี้ก็จะใช้เรื่องของการรักษาไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะสำหรับเจ้าตัวโอเซลทามิเวียนะครับ ก็อยากให้คุ้นชื่อการค้าด้วยทามิฟลู ไปฝึกงานน่าจะได้เจอนะครับ ตัวต่อมา ตัวต่อมา อันนี้ไม่มีอะไร นี่ง่ายๆ A M O X Y อะม็อกซี่ ห้าร้อย มิลลิกรัม เขียนให้เต็มๆก็เป็นอะม็อกซิซิลินนั่นแหละนะครับ อะม็อกซิซิลินก็เป็นตัวนี้ อะม็อกซิซิลินก็ตัวนี้แหละ ตัวนี้นะครับ อะม็อกซิซิลิน หมอให้กินหนึ่งคูณสาม เอ ซี แต่จริงๆยาตัวนี้นะครับ เราพบว่าจากที่เราเรียนในเภสัชวิทยามาเนี่ย อาหารไม่รบกวนการดูดซึม จะกินก่อนหรือหลังอาหาร หรือกินพร้อมกับอาหารเนี่ย ดูดซึมได้ดีมากยาตัวนี้นะครับ ดูดซึมได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ กำลังจะบอกแค่นั้นแหละนะครับ หมอสั่งห้าร้อยเรามีสองร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นต้องกิน สองคูณสามใช่ไหมครับทีนี้ก็ต้องจ่ายเป็นสี่สิบเม็ด นะครับ ตัวต่อมาครับ มีตัว C ตัว E ตัว R ตัว E B R E X นะครับ Celebrex แต่จริงๆถ้าเป็นชื่อทางการค้าแต่จริงๆถ้าจะเขียนให้ถูกน่าจะเขียนอย่างนี้มากกว่านะครับ Celebrex นะครับ ให้รับประทานหนึ่งเม็ดวันละสองครั้ง หลังอาหารนะครับสองร้อยมิลลิกรัม Celebrex เป็นชื่อทางการค้าชื่อสามัญทางยาคือ Celecoxib ครับคือตัวนี้มีขนาดสองร้อยมิลลิกรัมก็เท่ากันนะครับ เอ่อ Celebrex Celecoxib เนี่ยเป็น เอ็นเซด ตัวหนึ่งนะครับเป็น เอ็นเซด ตัวหนึ่ง เป็น เอ็นเซด ชนิดหนึ่ง แต่เป็นชนิด selective คอกซ์ ทู inhibitor ดียังไงสำหรับตัวที่เป็น selective คอกซ์ ทู นะครับ ก็ดีตรงที่ มันไม่ระคายเคืองทางเดินอาหารแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องกินหลังอาหารทันทีหรือดื่มน้ำตาลมากๆแล้วนะครับ เพราะมันเป็น selective คอกซ์ ทู อ้าวทำไม selective คอกซ์ ทู ถึงไม่ระคายเคืองทางเดินอาหารอาจจะต้องทำเป็นคลิปแยกนะเพราะน่าจะพูดยาว แต่ในชั่วโมงจริงๆก็อธิบายไปบ้างพอสมควรแล้วล่ะนะครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวนี้ก็ง่ายครับ L O S E C Losec เป็นชื่อทางการค้าเหมือนกันยี่สิบมิลลิกรัมรับประทานหนึ่งคูณหนึ่ง อ่า ทีนี้ ตัว Losec เป็นชื่อทางการค้าชื่อสามัญทางยาก็คือ โอมิพราโซครับโอมิพราโซโอมิพราโซ ยี่สิบมิลลิกรัมเท่ากันก็ จ่ายเท่านี้แหละนะครับจ่ายสามสิบเม็ดนี่แหละนะครับ โอเคทีนี้ยาตัวนี้นะครับโอมิพราโซเนี่ย ยาตัวนี้เป็นกลุ่ม proton pump inhibitor เป็นลดการหลั่งกรดต้องกินก่อนอาหารเพื่อเพิ่มการออกฤทธิ์นะเพื่อประสิทธิภาพการออกฤทธิ์ที่ดีขึ้น นะครับ อ่าโดยภาพรวมคนไข้คนนี้หมอสั่งเอ็กซเรย์บริเวณทรวงอกเอ็กซเรย์ปอด มีสั่ง เพาะเสมหะ เพาะเชื้อเอาเสมหะไปเพาะเชื้อด้วยนะครับ ก็น่าจะสงสัยการติดเชื้อ ติดเชื้อบริเวณปอดนี่แหละนะครับคนไข้มีไอด้วยก็เลยสงสัยใหญ่นะไอก็ได้ยาแก้ไอตัวแก้น้ำดำใช่ไหมครับ ทีนี้สงสัยการติดเชื้อหมอสั่งมีตัวที่เป็นยาฆ่าเชื้อก็จะมีตัว ลูลิดตัวหนึ่งนะครับ ตัว ที่เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับก็จะมีลูลิดมีอะม็อกซี่นะครับ สองตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าสองตัวนี้มันออกฤทธิ์คล้ายๆกันนะครับออกฤทธิ์คล้ายๆกัน ส่วนใหญ่เขาจะเลือกให้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เลือกให้ตัวใดตัวหนึ่งที่จะเลือกให้ตัวไหนดูประวัติการแพ้ยาสิ คนไข้แพ้เซฟาโลสปอริน แพ้เบต้าแลคแทม เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ควรจะให้ก็คืออะม็อกซิซิลินตัดออกไปเลยนะตัดอะม็อกซิซิลินออกไป เพราะฉะนั้นก็จ่ายลูริดได้ จ่าย roxithromycin ได้ โอเค คนไข้น่าจะมีน้ำมูกด้วยก็ได้ลอราตาดีนไปนะครับ เป็นยาแก้แพ้ชนิดไม่ง่วง อาจจะสงสัยไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ด้วยไหม หรือไข้หวัดนกด้วยไหม ก็ให้โอเซลทามิเวียไปไปก็ได้นะครับ อาจจะมีปัญหาโรคเก่าเดิมอยู่แล้ว อาจจะปวดข้อเอ็นอักเสบอะไรเงี้ยนะ ก็ให้ซี celecoxib ไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะอยู่ไหม ก็เลยให้โอมิพราโซลไปนะครับ อันนี้ไม่มีข้อมูลเพราะว่าอาจารย์ไม่ให้ diag diagnosis มา ไม่ได้ให้มา เราก็เดาจากยานะครับ เราก็วิเคราะห์จากยาเดาจากยาได้ ทีนี้ถามว่าผู้ป่วยแพ้เมื่อกี้แพ้เซฟาเล็กซิน เรารู้แล้วว่าไม่จ่าย amoxi ตัวต่อมาแพ้ เอส ซี แซด เรารู้ว่าคนไข้แพ้ซัลฟา มียาตัวไหนที่มีโครงสร้างเป็นซัลฟาไหมครับ มีใช่ไหมครับ มีใช่ไหม ก็คือตัวนี้ใช่ไหม ก็คือ celecoxib ใช่ไหมครับ celecoxib คนไข้คนนี้เป็นแผลในกระเพาะอาหารเลยได้ยา celecoxib ไปเพราะไม่ระคายเคืองทางเดินอาหาร ก็เป็นเหตุเป็นผล ทีนี้พอจ่าย celecoxib จ่ายไม่ได้ แล้วจะจ่ายตัวไหนล่ะ ที่มันไม่ระคายเคืองทางเดินอาหาร มันมียาในกลุ่มโครงสร้าง selective คอกซ์ ทู inhibitor เอ่อ inhibitor ครับ ที่ไม่มีโครงสร้างเป็นซัลฟา ตัวนั้นก็คือ etoricoxib โอเคนะ ก็จ่ายยาตัวนี้ได้ โอเค ในภาพรวม